สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็ไทอีสานสร้างศิลป์ครับผมมา ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่หมักไว้นะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ หมักไว้สองเดือนแล้ว ได้สิ เอามา ใส่ในหน้าเขาครับอันนี้ แดดลมลมตกแดดอ่อนๆครับ มื้อนี้ ออกมาทงมาทา พร้อม สิลุยน้ำแล้วครับพี่น้อง เพิ่นก็ว่า ใส่สามขวดต่อไร่ ก็มื้อนี้ผมก็มีหลายเนาะวัวสิ ใส่ จนมันสิหมดครับมื้อนี้ ขวดก่อนได้มาฉีดไอ้ปุ๋ยยูเรียน้ำ วันนี้ก็สิมาใส่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ฝั่งขวามือเป็นหน้าดำหลังจากที่เพิ่น ตัดหญ้าออกครับ ตัดหญ้าออกมีแต่เขาเลยครับพี่น้องประเทศนี้อ่อนซ่อน ห่างไปเดือนเดียวผ่านไป แต่เขา อย่างเดียวเลย นาดำกำลังแตกกอครับพี่น้อง วิธีเฮ็ด ก็บ่ยากครับผม วิธีใส่ก็ง่ายๆขวดนี้แดงแดงดีได้ ผมก็สิได้ย่างลงไปเลยพี่น้อง หน้าดำมันก็ง่าย ย่างได้ง่าย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ทำหน้าแบบง่ายๆครับชาวนาบ่ต้องพึ่งสารเคมี ชาวนาเฮา ทำตาม เกษตรอินทรีย์เฮาเขาก็สิงามคือกันครับก็ ใส่เทียสองเลยครับนี่ เทียแรกก็ผสมสีไปกับเอ่อ จุลินทรีย์ ไอ้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมสีไปกับไอ้ปุ๋ยยูเรียน้ำเลยครับพี่น้อง เทียแรกสำหรับเทียแรก นี่เทียสอง ครับเขา น้ำคือปุ๋ย มันก็งามเท่านั้นแหละครับพี่น้อง บ่ได้ไปใส่ปุ๋ยเคมีเลย สีดใส่แล้วก็สิไปหมักไว้ต่ออีกครับ ขวดหนึ่งผ่านไปขวดสองต่ออยู่ในรถก็มีอีกหลายครับ ถ่ายให้พี่น้องมึงเราขางกระแทก่อน เดี๋ยว ตอนสิลงไปทางล่างนี่สิใส่คุไปเลย ถ่ายใส่เขียนไปมาผู้เดียวถ่ายผู้เดียวครับพี่น้อง เป็นข้าวหอมมะลิครับ ขอขอ เอ่อเป็นข้าวหอมมะลิ ร้อยห้าครับ นี่มันก็ขอสิบห้า ร้อยห้าครับ น้ำก็ พอดีพอดีพอดีครับบ่หลาย ชมทุ่งยามแลง โอ้ บั้งไฟ หน้านี่ยังมีบั้งไฟอยู่ มีกลุ่มธงเลยผมเห็นแต่ควน เสียงกบเสียงเขียด หน้าหาอะไรกับผู้นะครับเง่าไปพุ่นละครับปีนี้ สำหรับ พี่น้องต้องการเขา อินทรีย์ ส่งตรงจากชาวนาครับผมทายขั้นตอนการทำให้เมืองพร้อม ปลอดภัยมั่นใจได้ครับผม สำหรับเกษตรกร ชาวนาเฮา ทำให้ ผู้บริโภคเมืองเลยครับปีนี้ ระยะการใส่ผมก็ใส่เดือนละเทื่อเลยครับ ทำหน้ามาดำมาก็ได้สองเทื่อนี่แหละครับ กระจายไป สีดไปซัดสาดไปจังซี่แหละครับไม่ยาก ใส่วิธีสีดเฉพาะไอ้ ยูเรียน้ำครับผม ให้ทางใบเลย หน้าดำมันก็งามอยู่แล้วเพราะว่ามัน บ่มีหญ้าขอให้มีน้ำครับผม แล้วทีนี้ก็สิได้ย่างลงให้หน้าของเขาครับพี่น้อง แตก ห้ามขัด วิธีการใส่ก็สิประมาณนี้ครับผม ถ้าย่างชม ถ่ายคลิปแล้วก็สิได้ลงลุยในไหหน้าครับ เต็มที่ครับผม ปลาก็เริ่มมีเสียงบ่อนแล้วครับปลาแต่ว่าเสียงเขียด เสียงเขียดนี่มีตลอด สาย อันแท้นี่เพิ่นก็ ตัดหญ้าไปให้งัวก็ย่างง่ายแน่น้อยครับมีรองเท้าบูทนำ เจ็ดอยู่สองถุงครับถุงฟังเป็นข้าวเหนียวครับพี่น้อง บรรยากาศยามเขาแรง มันกอเขา กอเขากัน ดูนะครับ แตกได้หลายต้นแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด อ่ากอละสิบเอ็ดต้นแล้วห่วงก็สิได้หลายครับ ครับสุดหูสุดตาเลยครับผมปีนี้ เขาหน้าดำ ทุ่งหน้า สีทอง ผู้ มีปลาคอแล้วครับพี่น้องคน เสียงบอลปุ๊บบับเลยเมื่อกี้นี่ โอ้ปลาสิมาเริ่มขึ้นมาหากิน ห่างกันแท่หน้าแล้วครับ มาหากินฝนตกกะว่างไข่ เต็มเป็นมาหากินแล้ว นี่เป็นเบี้ย ครับผมก็จะเอาบรรยากาศทุ่งนา ให้พี่น้องเมืองสักนี้ก่อนนะครับเนาะมาที่นี่ก็สิเด็ด ลงมือ ลุย ที่เหลือครับผมที่ใส่แขนไปเลย ยางเลยครับมาที่นี่ สำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับสามขวด หนึ่งไหล สี่ขวดก็ได้ครับมีหลายใส่หลายน้ำมันมีน้ำช่วงมีน้ำ สำหรับมือนี้ครับสีอำลาพระจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้คือเก่าครับผม ฝากกด ติดตาม กดไลค์กดแชร์เลยนะครับเด้อเกษตรปลอดสารพิษเฮา ที่ช่วง ใส่เบ็ดก็สิพามาเมืองบรรยากาศทงไห่ทงหน้าอีกกับพานฟ้น หลายๆคนลุงแพนครับทีมงาน ตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์อยู่ สำหรับ ระหว่างรอก็มาชมทงไห่ทงหน้า อัปเดตให้พี่ให้น้องมึงเรื่อยๆครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ